ทำยังไงให้ร่างกายใช้ไขมันเยอะตลอดทั้งวัน อันนี้นะครับคลิปนี้เป็นประโยชน์มากๆ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลอง save เก็บไว้เลยนะครับ การจะทำให้ร่างกายใช้ไขมันเยอะๆแบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะครับ มีวิธีอยู่ครับ สิ่งที่ควรทำเลยนะครับ คือ weight training ครับ ไม่ weight training ก็ bodyweight ครับ เหตุผลเพราะอะไร เพราะการทำสองอย่างนี้นะครับ เป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อครับ เป็นการทำให้เรามีเตาเผาไขมันมากยิ่งขึ้น เราลองนึกดูนะครับ เราลองเห็นคนที่แบบออกกำลังกายนิดเดียวหุ่นเปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิมได้ละ เพราะเขามีมวลกล้ามเนื้อเยอะครับ พอมวลกล้ามเนื้อเยอะระบบเผาผลาญเราจะสูงครับ เหมือนเรามีเตาเผาไขมันอะเยอะ แล้วเวลาเราฝึก weight training bodyweight แบบนี้นะครับ มันจะทำให้ร่างกายครับ ค่อยๆ ใช้ไขมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เยอะกว่าปกติ ตลอดต่อเนื่องทั้งวันตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ บางคนจะบอกเฮ้ยพี่ไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ร่างกายใช้ไขมันอยู่แล้วจริง แต่มันเทียบไม่ได้เลยกับคนที่มีมวลกล้ามเนื้อเยอะครับ มันเทียบไม่ได้เลยกับคนที่ออกกำลังกายครับ เยอะกว่าแน่นอนนะครับ ผมเลยอยากให้ทุกคนอ่ะลองฝึก weight training ดู มันเหมือน passive burn อ่ะ เหมือนเรา burn ตลอดทั้งวัน burn ต่อเนื่องตลอดทั้งวันแบบนี้ดีมากๆครับ ดีกว่าการที่เราแบบบางคนคนใหม่ๆอ่ะ ผมจะชอบเจอนะว่าเฮ้ยอยากจะลด fat อยากจะเปลี่ยนหุ่นอ่ะ แล้วเขาก็แบบ ไปหมกมุ่นอยู่กับการ cardio อ่ะเพราะเชื่อว่าเฮ้ย cardio แล้วเดี๋ยวมันลด fat ได้ ถามว่าจริงไหมจริง แต่พอเราหยุด cardio เมื่อไหร่ ร่างกายก็ใช้ไขมันกลับมาเป็นระยะเป็นปริมาณปกติ แต่ถ้าเกิดเราเอาเวลาตรงนั้นนะครับไปทุ่มลงกับ weight training อ่ะเราเพิ่มกล้ามเนื้อไว้ได้เยอะแล้วอ่ะร่างกายจะ burn เยอะขึ้นตลอดทั้งวัน อันนี้ดีกว่าเยอะเลยนะครับ และการฝึก weight มันก็ไม่จำเป็นต้องเข้ายิมอย่างเดียวก็ได้ทำ bodyweight อยู่บ้านก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้กล้ามเนื้อแต่ละมัดแต่ละมัด เราถูก train แบบการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน อันนี้แหละครับใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนน่ะลองฝึก weight training ดูผมรับรองว่าดีมากๆแน่นอนนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit Off Fat ไว้ด้วยนะครับ ทุกๆวันจะมีคลิปใหม่มาลง แล้วตอนนี้ผมทำคอร์ส train ออนไลน์ 3 เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private 1 1 ในไลน์ส่วนตัวของผมนะ สิ่งที่ได้ในคอร์สนะโปรแกรมอาหารครับ ใครมีเป้าหมายอยากลด fat ลดไขมันเปลี่ยนหุ่น แก้ปัญหา skinny fat น้ำหนักตันน้ำหนักไม่ลงแล้วนะครับ โปรแกรมอาหารนี้ผมคำนวณให้เป็นรายบุคคลว่าต้องกินเท่าไหร่บ้าง โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีนะครับ สองโปรแกรมออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายยังไง อยู่ยิมอยู่บ้านอยู่คอนโดทำยังไง ไอ้บอกว่า weight training bodyweight เนี่ยต้องออกท่าไหนบ้างนะครับ ผมมีท่าฝึกที่ผมสอนเองทุกหมดทั้งหมดนะครับ สอนแบบละเอียดนะครับสามโปรแกรม cardio ครับ ต้อง cardio ยังไงโซนหัวใจคือเท่าไหร่ กี่นาทีต่อวันต่อสัปดาห์ต่อเดือน ทั้งหมดนี้ได้ในคอร์ส train ออนไลน์ 3 เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private 1 1 ในไลน์ส่วนตัวผมครับ ใครสนใจอยากจะเอาจริงอยากจะแปลงร่างนะ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยครับแล้วอย่าลืมนะกดติดตามให้ด้วย จะไปถึง 400,000 sub ครับ